สวัสดีค่ะ แป้ง Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้แป้งมารีวิวค่ะ ก็จะเป็นรุ่นของ Everest ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัว Everest Sport นะคะ แต่ว่าที่จะมาแนะนำเลยก็คือจะเป็นเจ้าชุดแต่งค่ะ ตัว Sport Rider ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแป้งจะมาแนะนำให้ดูค่ะ ว่ามีตัวแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะก็เริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะของชุดแต่งตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่น Sport Rider นะคะ เดี๋ยวพามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะเขาจะมีตัวเอ่อเป็นโลโก้ของเขาเพิ่มเติมมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัว Sport Rider เป็นเวอร์ชันสองเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสีขาวนะคะ รับกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตัวขีบสีแดงนะคะ เป็นตัดด้วยสีแดงทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตัวกันชนนะคะ ด้านหน้าก็จะตัดด้วยสีเทาค่ะ ให้ดูดุและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัวไฟค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟ daylight นะคะ ตัวนี้เป็นเพิ่มแสงสว่าง แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับรถเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ แล้วก็ทำให้ดูรถหล่อเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะมาต่อที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวนี้ค่ะ เห็นไหมว่ารถตัวนี้ดูบึกบึนเพิ่มมากขึ้นดูแบบ โป่งมากยิ่งขึ้นมากกว่าตัวรถเดิมนะ ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มเติมตัวนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นเหมือน wide body นะคะทำให้รถดูโป่งและใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวรถใดๆนะคะ ก็คือแค่เหมือนแปะชิ้นส่วนเข้าไปให้ค่ะ ไม่ได้ให้ตัวรถเสียหายอะไรนะคะ ถ้าลูกค้าขับไปแล้วเกิดเบื่อหรือว่าอยากเปลี่ยนกลับมาเป็นเดิมๆเนี่ยก็คือสามารถถอดออกได้นะตัวนี้ถอดออกได้เลย แล้วก็ใช้แบบเดิมๆ หรือถ้าอยากจะติดกลับเข้าไปก็ได้ค่ะ ไม่ได้ทำความเสียหายให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่ะยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลาเราใส่ตัวล้อค่ะ ล้อที่มันล้นหรือว่ามันเกิน หรือจะเป็นแนวออฟโรดตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ก็คือเรา ผ่านฉลุยเลยนะคะสำหรับพี่เขาค่ะ พี่เขาไม่สามารถมานี่เราได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ ปกติแล้วคิ้วล้อตรงนี้เนอะถ้าเกิดว่าลูกค้าที่แบบว่าตัวแต่งของรุ่น Ford อะมันจะเป็นตัวโค้งๆนะ จะมีแบบโค้งโป่งออกมา หรือว่าจะเป็นแบบหมุด แต่ตัวนี้ค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็น new version นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมเลยค่ะ นี่เป็นแบบทรงรับเหลี่ยมแบบนี้สีดำก็เป็นเหลี่ยมแบบเดียวกันนะคะ ก็คือมันจะเข้ากับตัวรถเพราะรถของเราอะค่ะ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบเดียวกันเนาะ เดี๋ยวแป้งพามาดูล้อค่ะ ล้อตัวนี้ค่ะ ลูกค้า request เป็นของ Lenso นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวยาง Lenso ส่วนตัวแม็กค่ะจะใช้เป็นแม็กของ Oasis ตัวนี้ขอบค่ะจะเป็นขอบ ยี่สิบ ตัวลายนะคะ ไม่ว่าจะแม็กหรือจะยางลูกค้าอยากได้เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ request แป้งได้เลย แป้งส่งลายให้เลือกได้เลยนะคะ ค่ะด้านท้ายของเจ้า Everest ตัวนี้ค่ะ ก็ยังมีอีกนะคะ ก็คือยังเหลืออีกเยอะนะ ด้านท้ายค่ะ ตรงนี้แป้งเริ่มจากตัวสปอยเลอร์ก่อนเลยนะคะ สปอยเลอร์ตัวนี้ค่ะเดิมๆของรถค่ะ ก็จะเป็นแบบมันจะสั้นกว่านี้เนอะตัวนี้ต่อขึ้นมาก็คือมันจะยาวขึ้นมากกว่าเดิมนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นให้เข้ากับรุ่นรถเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟเบรกนะคะ ตรงนี้ที่แป้งติดเข้าไปก็คือเป็นติดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวรถใดๆ สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกัน ที่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยสีแดงทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะดูสวยดูแพงนะคะมากยิ่งขึ้น ต่อมาค่ะที่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวกันชนท้ายค่ะ ตัวกันชนท้ายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่น Sport Rider ก็คือระบุรุ่นไว้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยขีบสีแดงเหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะของรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นตัวเจ้าท่อไอเสียค่ะ ตรงนี้ท่อไอเสียปกติเดิมๆเนี่ยรถตัวนี้จะเป็นท่อไอเสียแค่ฝั่งเดียว แต่ตัวนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นท่อไอเสียออกมาเป็นสองฝั่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่าใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้แค่ข้างเดียวเหมือนเดิม แต่อันนี้ติดเพื่อความหล่อเหลาเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวชุดแต่งเจ้า Sport Rider ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอย่างที่แป้งบอกค่ะ จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แต่ว่าแป้งเคยมีรีวิวไว้นะ เป็นรีวิวคือเป็นคลิปแรก ๆ ของแป้งเลยค่ะ ก็รีวิวเป็นชุดแต่งของตัว Everest เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นรุ่นเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็คือสามารถย้อนไปดูที่คลิปแรกของแป้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้มากๆเลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ แป้งจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย